กูตัวนาสนสอแล้ว ที่พาเพื่อนๆไปเบิ่งยิงกระหอกกิน ทางอ้อยมันต้นเนาะ กำลังที่หุ่งเซาแล้วเนาะ
นะทดสอบนะ ดูเจียนานย้อนแต่นั้นนะ หางอ้อยอยู่จุดนี้เนาะ อยู่บนขาวๆนี่เลยมันต้นนะ จะทำไปเชียต่อชั้นนะ ปอกเกแล้วนะกูตัวซ้ายตัวนาที่ย้อนเด้อ อยากกอถ้าชี ต่อปอกเกรองเนี่ยเทชเล็ตัวจนเขียนะ นี่คือหางอ้อยเนาะแล้วก็มื้อนี้ก็ถือว่า ตะเวนก็เริ่มขึ้นสูงแล้วเนาะแล้วก็สิได้กลับก่อนเนาะ แล้วก็มื้อนี้ก็พลาด สามตัวเด้อที่บ่ได้ยิงเนาะ บ่แม่นมาบ่ได้ยิงย้อนหยังเนาะเพราะว่า อยากให้เพื่อนๆเห็นคลิปดีๆเต็มร้อยเนาะเพราะว่ามันมาแถวเทิงนี้แล้วก็มาบ่ฮอดหางอ้อยแล้วลุ่มนี้เนาะแล้วก็บ่ยิงเนาะแล้วสุดท้ายมันเห็น เพราะว่าช่องว่างนี่มันเป็นมันเกลี้ยงเกินเนาะ แล้วก็มันก็เห็นเฮาแล้วก็มันก็ หนีเนาะจึงบ่ได้ยิง แต่กินเราจะพลาดเป๊ตัวนะ จะนานหนึ่งตัวสองน้อยอ่ะเจหนึ่งปอกกูอ่ะเจกูเพิ่งจีตัวนะเจว่าเจหนึ่งจีเขียแล้วตัวเขากูเพิ่งจะต่อก่อนแล้วนอกกองนอกกูมาตัวนี่ใช้ซะอย่างเจ ที่เราจีไล่ตัวเจกูที่เราเสียจะน้อยจะละมูถ่ายเสีย ใบนี้เพราะว่าเวลาตัวห้องมันมามักเห็นค่อยเนาะแล้วก็ค่อยก็กลับขึ้นไปตัดมา ปกอีกเนาะให้มันตึบอันนี้เพื่อบ่ให้มันเห็นเนาะ แล้วก็พลาด สามตัวที่บ่ได้ยิงเนาะมันเห็นเฮาแล้วมันกลับเนาะ เพื่อนๆนะแต่ว่าเราอยากจะยิง ตัวจริงนะเราก็ได้ได้เยอะเหมือนกันนะเพราะว่าเราก็พลาดสามตัวที่ไม่ได้ยิงนะเพราะว่าเราอยากให้เพื่อนๆดูคลิปให้มันเต็มร้อยแล้ว เราค่อยรอให้มันลงมากิน กินมันนะแต่สุดท้ายมันก็ เห็นเราแต่ว่ามันอยู่ที่จุดนั้นนะมันมาเห็นเราแต่ว่าเราไม่ยิงนะสุดท้ายมันก็หนีไปแล้วนะ แล้วมื้อนี้ก็ วันนี้เราก็ได้แค่ หกตัวนะพลาดสามตัวนู้นนอจะไล่เจ้าตัวซะนะเจกูดี เป๊ตัวเลยอ่ะเจนู้นนอจะภารกิจเจจอดชิลนอซะอย่าง นั่นนะเลย อีกคันห้าอย่างซะอย่าง ได้เครื่องถุงยางแล้ว จอดเจเลยนอก็เลย ย้อนนู้นมาก็ตัวตัวสินะที่มีสองสามมือที่มีเนาะสิก็คือมันยิงอีก มือแท้มือว่านี่ ลูกหลอนน่าจะอำปลวงเออจุดดักซึมคืออยู่นี่เนาะ ใกล้ๆประมาณ ประมาณสี่เมตรห้าเมตรนี่หนึ่งเด้อ น่าจะ ชัวร์เท่านะ ตกก็ตกก็หอกก็ยังอยู่เนาะเพราะว่า อยู่ๆมันค่อยมาทีละโตทีละโตเนาะแต่ว่า เพราะว่า ตะเวนก็ขึ้นสูงแล้วเนาะก็ สิกลับก่อนเนาะ